คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา1ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน 3.25 น้ำ90 ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก 45 นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก 45 นาทีกับผมเสือฮอตแห่งกลุ่ม 45 นาทีกับทางช่อง LONG-PEN-YING ของผมอีกเช่นเคยนะครับ ครับและสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปบทวิเคราะห์ฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรกประจำวันที่ 22 เมษายน 2565 ซึ่งผมเองก็จะนำบทวิเคราะห์นี้ให้ไว้ในกลุ่ม VIP 45 นาทีอีกเช่นเคย ท่านใดสนใจอยากเข้ากลุ่ม VIP 45 นาทีนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นกลุ่มฟรีแล้วนะครับ เข้ามาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ ครอบครัว 45 นาที สนใจนะครับ เข้ากลุ่ม 45 นาที เพื่อรับทัศนะฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรกดีๆ เอาไว้ลงทุนก่อนใคร แอดไลน์ไปเลยนะครับที่ไลน์ @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับ อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วย และผมก็จะทิ้งลิงก์ปักหมุดนะครับ ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ด้วยนะครับ สนใจในรายละเอียดก็เข้าไปอ่านกันได้เลยครับ และนี่นะครับก็เป็นผลงานกลุ่ม VIP 45 นาทีนะครับ เมื่อวานนี้นะครับวันที่ 21 เมษายน 2565 ก็ต้องบอกว่าวินกันทั้งตารางเลยทีเดียว ก็ยินดีด้วยกับสมาชิกผู้ติดตาม ส่วนคู่ของผมนะครับ ให้ฟุตบอลสวีเดนออสเวนคานนะคู่ของเดเกฟอร์ด IF นะครับ คู่นี้ก็ยิง 1 ประตูในครึ่งแรกนะครับ ในนาทีที่ 23 นะครับ ก็น่าจะได้ราคา 0.75 แล้วก็ 0.5 ด้วยนะครับนะผมเองก็ได้ราคา 0.75 นะครับ ก็ยินดีด้วยกับสมาชิกผู้ติดตามในคู่ของผมด้วยนะครับ อย่าลืมครับสนใจนะครับอยากเข้ากลุ่ม VIP 45 นาที เพื่อรับทัศนฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรกดีๆ แบบนี้เอาไว้ลงทุนก่อนใครนะครับ แอดไลน์ไปเลยครับ ที่ไลน์ @45over ที่เดียวเท่านั้นอย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะครับ หรือไม่ก็ไปอ่านนะครับ ใต้คอมเมนต์นะซึ่งผมก็จะทิ้งลิงก์ปักหมุดไว้นะครับ เข้าไปอ่านกันดูครับ หรือถ้าท่านใดไม่สะดวกที่จะเข้ากลุ่ม VIP 45 นาทีตอนนี้ ทางกลุ่ม 45 นาทีของเราก็ได้มีการให้ทัศนะในรูปแบบเว็บไซต์ ชื่อ www.overscore168.com ท่านใดสนใจนะครับ รับทัศนะในรูปแบบเว็บไซต์ ติดต่อเจ้าหน้าที่เลยนะครับที่ LINE @over168 ได้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผลงานของเว็บไซต์ overscore 168 นั้นต้องบอกเลยนะครับว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับ แล้วก็มีหลากหลายแนวทางนะครับ แล้วก็ใช้ระบบ AI มาจับในการให้ฟุตบอล ถือว่าแม่นยำมากๆนะครับ สนใจนะครับ ลองแอดไลน์นะครับนะไปสอบถามพูดคุยเลยครับที่ไลน์ @over168 ที่เดียวเท่านั้นครับ ครับและวันนี้นะครับสำหรับฟุตบอล VIP ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกของเสือฮอตนะครับประจำวันเสาร์ที่ 23 เมษายน 2565 แต่เวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับเป็นฟุตบอลตุรกีซูเปอร์ลีกคู่ของริเซสปอร์พบกับเฟเนบาเช่คู่นี้เปิดสูงเต็มเวลามาที่2ลูกครึ่งกับ3ถือว่าลงทุนได้ มาเริ่มวิเคราะห์กันที่ฟอร์มของเจ้าบ้านนะครับริเซสปอร์5นัดหลังสุดกันเลยนะครับริเซสปอร์5นัดหลังสุดนะครับชนะ2เสมอ1แล้วก็แพ้ไป2นะครับมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก3จาก5เกมคิดเป็น 60% จบสูงเต็ม 2.54 จาก5เกมคิดเป็น 80% และจบ2ประตูขึ้นไป5จาก5เกมคิดเป็น 100% เลยทีเดียวนะครับนัดล่าสุดของริเซสปอร์นะครับเล่นฟุตบอลตุรกีซุปเปอร์ลีกแข่งเมื่อวันที่ 15 เดือน 4 2022 บุกไปเยือนเคเซริสปอร์ก็บุกไปเสมอมาด้วยสกอร์1-1 ต่อไปครับไปดูฟอร์มของฝั่งทีมเยือนอย่างเฟเนบาเช่กันบ้างเฟเนบาเช่5นัดหลังสุดชนะ5นัดรวดเลยนะครับฟอร์มยอดเยี่ยมมากๆมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก5จาก5เกมคิดเป็น 100% เลยทีเดียวจบสูงเต็ม 2.5 2 จาก 5 เกมคิดเป็น 40% และจบ2ประตูขึ้นไป4จาก5เกมคิดเป็น 80% นัดล่าสุดของเฟเนบาเช่เล่นฟุตบอลกระชับมิตรนะครับแข่งไปเมื่อวันที่ 19 เดือน 4 2022 เฟเนบาเช่ได้เล่นในบ้านครับเจอกับ FC Shakhtar Donetsk นะครับก็บุกโทษทีครับเปิดบ้านเอาชนะนะครับ ชัคเตอร์โดเนตมาด้วยสกอร์1-0 ต่อไปครับไปดูฟอร์มโดยภาพรวม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับเจ้าบ้านริเซสปอร์5นัดหลังสุดชนะ 40% เสมอ 20% และแพ้ไป 40% นะครับส่วนเฟเนบาเช่ต้องบอกเลยนะครับว่าชนะ 100% ก็คือชนะ 5 นัดรวดนั่นเองฟอร์มตรงนี้ต้องบอกว่าเฟเนบาเช่นั้นทำได้ดีกว่ามากๆเลยทีเดียวนะครับส่วนเรื่องของการยิงประตูและเสียประตู 5 นัดหลังสุด ริเซสปอร์นะครับ5นัดหลังสุดนะครับยิงได้8เสีย9นะครับยิงได้เฉลี่ยละ 1.6 เลยทีเดียวนะครับแล้วก็เสียเฉลี่ยนัดละ 1.8 นะครับมียิงได้แล้วก็เสียประตูแม้ฟอร์มจะกลางๆนะครับแต่ก็ยังมียิงได้นะครับสำหรับริเซสปอร์ส่วนเฟเนบาเช่5นัดหลังสุดนะครับยิงได้ถึง11และเสียไปเพียง1ประตูเท่านั้นนะต้องบอกว่าเกมรับค่อนข้างเหนียวเลยทีเดียวนะครับสำหรับเฟเนบาเช่ยิงได้เฉลี่ยนัดละ 2.2 ประตูต่อเกมและเสียเฉลี่ยนัดละ 0.2 ประตูต่อเกมนะครับเป็นเฟเนบาเช่นะครับที่ทำได้ดีกว่าแต่ริเซสปอร์เองก็มีเกมรุกที่ใช้ได้นะครับแต่ก็ หนักไปทางเสียประตูเล็กน้อยนะครับ ส่วนในเรื่องของราคาแฮนดิแคปครับแน่นอนครับให้ทีมเยือนอย่างเฟเนบาเช่นั้นบุกต่อนะครับอยู่ที่ 0.75 ก่อนที่จะไหลมาที่ราคา 1 ลูกนะครับจ่ายน้ำให้กับเจ้าบ้านริเซสปอร์เนี่ยอยู่ที่ 0.90 และจ่ายน้ำให้กับเฟเนบาเช่ทีมเยือนอยู่ที่ 0.95 ขยับไปดูกันที่ราคาพูครับนำราคาแฮนดิแคปมาเปรียบเทียบกับราคาพูกันเลยนะครับเบส365บอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่ายอยู่ที่ 6.00 ปรับเพิ่มขึ้นจาก 4.75 และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 3.80 ปรับเพิ่มขึ้นจาก 3.60 และถ้าทีมเยือนชนะจ่ายอยู่ที่ 1.53 ปรับลดลงนะครับจาก 1.70 นะครับราคาพู 1.53 ที่ปรับลดลงกับราคาแฮนดิแคปนะครับ1ลูกที่ทีมเยือนบุกต่อนะครับ ต้องบอกว่าเป็นราคาพูที่ใกล้เคียงเลยนะครับนะย้ำอีกครั้งว่าเป็นราคาพูที่ใกล้เคียง เพราะพูที่จะชนะราคาแฮนดิแคป1ลูกก็คือ 1.46 ถึง 1.50 นั่นเองนะครับนะ เจ้าให้ความสำคัญไป ฝั่งทีมเยือนอย่างเฟเนบาเช่ชัดเจนเลยนะครับทุกบริษัทเลยนะครับ เฟเนบาเช่ฟอร์มหลังชนะรวดเกมรุกยิงเฉลี่ยนัดละ2นะครับแต่เจ้าบ้านริเซสปอร์เองนั้นต้องบอกว่ามีเกมรุกที่ใช้ได้อยู่นะครับนะแล้วก็ ต้องบอกว่าเกมรับนั้นยังเป็นปัญหาอยู่ ผมนะครับเชื่อว่าเฟเนบาเช่น่าจะทำได้ดีกว่าตามราคาพูที่ปรับลดลง และจะบุกมาชนะนะครับริเซสปอร์ด้วยสกอร์2-1 อาจจะได้กินราคาเปิดคือ ราคา 0.75 นั่นเองนะครับสักครึ่งหนึ่งนะครับแต่อาจจะไม่ชนะขาดนะสายสกอร์สูงอย่างเรานะครับถือว่าเป็นเรื่องดีถ้ามีประตูจากทั้งสองฝั่งนะ ก็ไปลุ้นประตูนะครับในหน้าบอลต่ออย่างเฟเนบาเช่แล้วก็ช่วยให้ริเซสปอร์ช่วยยิงด้วยนะครับสำหรับคู่นี้ให้เฟเนบาเช่บุกชนะ 2-1 ครับ ครับและฟุตบอล VIP ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกของเสือฮอตในค่ำคืนนี้นะครับไปฟุตบอลตุรกีซูเปอร์ลีกนะครับเตะเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะคู่ของริเซสปอร์พบกับเฟเนบาเช่นะครับก็รอราคาในการเข้าทำในครึ่งเวลาแรกนะครับที่ราคา1ลูกหรือ 0.75 หรือ 0.5 ลงมาถ้าครึ่งแรกไม่มาให้ตามย้ำครึ่งหลังได้ทันที ก่อนจากกันในวันนี้ก็ขอให้สมาชิกผู้ติดตามทุกท่านโชคดีอีกเช่นเคยสวัสดีครับ